โป๊ะเขาให้นี่ โป๊ะเขาให้ ไปเดินไปทำนะดีมาก ขอบอกทุกคนเลยนะครับว่าขนมไทยเนี่ยคิดจะทำทีไรมันจะมีความรู้สึกว่ามันลำบากยากเย็นมันต้องใช้ skill นะฮะแต่เมนูนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเมนูที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นมือเก๋านะครับก็สามารถทำขนมที่ชื่อว่าบ้าบิ่นได้นะครับเมนูนี้เนี่ยเป็นขนมแบบในความทรงจำความคิดถึงจริงๆผมชอบกินบ้าบิ่นมากเพราะมันมีความหวานหอมแล้วก็มันกัดเจอเนื้อมะพร้าวนะแล้วมันจะมีความหนึบๆของแป้งข้าวเหนียวนะครับ ทำง่ายมากๆวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำขนมบ้าบิ่นกันชวนทุกคนทำเลยนะเราจะใช้มะพร้าวสองชนิดด้วยกันก็คือมะพร้าวทึนทึกจริงๆเราขูดมาแล้วล่ะขูดเป็นเส้นนะครับอีกอย่างนึงคือมะพร้าวอ่อนนะฮะเราใช้เนื้อทั้งเนื้อมะพร้าวอ่อนและเนื้อมะพร้าวทึนทึกเลยนะเดี๋ยวเรามาตอกให้ดูว่ามะพร้าวทึนทึกมันเป็นยังไงนะครับเวลาเราได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะมะพร้าวทึนทึกคือไม่ได้แก่จนแบบเนื้อแข็งเป๊กนะฮะพอเคี้ยวอร่อยได้นะเราก็จะตอกมะพร้าวทึนทึกก่อนนะครับใช้มีดโต้เนี่ยเราตอกกลางลูกอย่างนี้นะกลางลูกอย่างนี้ โป๊ะเขาให้นี่ โป๊ะเขาให้ นี่ กระจุยกระจุยแล้วเราก็จะแกะขึ้นอย่างนี้นะครับนี่นะเนื้อมะพร้าวทึนทึกมีความหนาประมาณสักหนึ่งเซนเนี่ยนะฮะยังคงความอร่อยอยู่เคี้ยวได้นะครับเราก็จะ เอามาขูดมะพร้าวอีกหนึ่งชนิดนะครับก็คือมะพร้าวอ่อนนั่นเองเราจะใช้เนื้อเขานะครับน้ำกินได้อร่อยด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบรรจงเอาน้ำออกมาก่อนวิธีการก็เฉาะดิฮะโป๊ะเขาให้ เท่านี้นะฮะเราก็เป็นพ่อค้ามะพร้าวได้แล้ว เนื้อมะพร้าวนะครับไม่ถึงขนาดอ่อนละลายนะมันจะมีความหนานิดนึงกำลังกินอ่ะก็เรียกเอาเนื้อออกมาก่อน นี่ไว้แกะเนื้อ โอเค ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับเดี๋ยวเรามารู้ความหลังของขนมบ้าบิ่นกันก่อนขนมบ้าบิ่นเนี่ยน่าจะมีมานานแล้วล่ะคิดว่าน่าจะมีมาตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่ห้าหรือเรียกว่าสมัยรัตนโกสินทร์นู่นเลยนะมีตำนานเล่าว่านะครับมีป้าคนหนึ่งชื่อบินเนี่ยทำขนมเก่งมากเป็นตำนานที่ประหลาดมากพอป้าแกทำขนมเก่งมากแล้วแกคิดขนมชนิดนี้ขึ้นมาเนี่ยทำมาจากมะพร้าวเนื้อมะพร้าวเนาะแล้วก็แป้งข้าวเหนียวก็เรียกว่าขนมป้าบินเพี้ยนจนกลายเป็นขนมบ้าบินไม่รู้ว่าตำนานนี้เชื่อได้ไหมแต่ว่าก็น่ารักดีนะฮะเพื่อนๆไปเล่าต่อได้นะครับเราจะมา ขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนกันซึ่งอุปกรณ์ในการขูดเนี่ยนะครับก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะฮะสิ่งนี้เรียกว่าตีนแมวนะด้วยความที่เขามีตัวขูดเนี่ย คล้ายๆลักษณะเหมือนเล็บแมวเอาไว้เรียกน่ารักน่ารักเราก็จะเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนมาขูดเวลาเจอมะพร้าวอ่อนเป็นเส้นเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยเราทำให้รู้สึกว่าบ้าบิ่นมันได้เคี้ยวอะแล้วมันอร่อยมากขึ้นนะครับแนะนำผมแนะนำขูดเป็นเส้นดีกว่าดูดิอย่างเงี้ยนะก็อย่าเส้นยาวมากไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้นะครับเนื้อมะพร้าวอ่อนเรียบร้อยอร่อยมากๆชิมแล้วเดี๋ยวเราชิมทึนทึกด้วยทึนทึกก็น่าจะมัน กรอบมันนะทึนทึกกับมะพร้าวอ่อนนะครับในขนมไทยเนี่ยถูกใช้แตกต่างกันนิดหน่อยทึนทึกเนี่ยจะใช้เป็นพวกโรยหน้าพวกขนมเปียกปูนถั่วแปบอะไรต่างๆในขณะที่มะพร้าวอ่อนเนี่ยนะครับจะใช้ในพวกบัวลอยสาคูเปียกทับทิมกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเมนูนี้นะครับขอใส่สองแบบเลยเพื่อให้มันแบบได้กัดแล้วเจอ texture หลายๆแบบนะอ่างนี้เป็นอ่างผสมนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ส่วนผสมลงไปผสมง่ายมากๆส่วนผสมแรกนะครับก็คือแป้งข้าวเหนียวนะครับแป้งข้าวเหนียวเนี่ยใส่ไปได้ปรุงรสหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ถัดมานะครับปรุงเกลือตัดรสชาตินะต้องมีนะครับเกลือเนี่ยทำให้ขนมอร่อยขึ้นนะแล้วเราก็จะใส่ทึนทึกลงไปก่อนแล้วก็กะทิกะทิเนี่ยครับเป็นของเหลวเนาะเราจะใส่ทีละน้อยไม่เยอะเพราะเราต้องการให้เนื้อแป้งเขามีความเขาเรียกว่าอะไรอะไม่แฉะเราก็จะใช้มือเนี่ยนะครับบีบน้ำตาลมะพร้าวกับเครื่องต่างๆให้เข้ากัน เหตุผลของการที่ต้องใช้มือคนนะครับเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวมันเป็นก้อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขณะที่เราคนให้เข้ากันหรือนวดให้เข้ากันเนี่ยให้ใช้นิ้วเนี่ยบี้น้ำตาลมะพร้าวด้วยนะครับเราจะใช้มือสัมผัสว่า โอเคแล้วเข้ากันดีหลังจากเข้ากันดีแล้วนะครับน้ำตาลไม่เป็นก้อนแล้วสังเกตได้เลยว่ามันจะเหลวขึ้นเนาะกว่าตอนแรกนะครับเราก็จะใส่ส่วนผสมที่เหลือคือเนื้อมะพร้าวอ่อนแล้วก็งาขาวใส่ลงไปด้วยเพิ่มความหอมมันเข้ากันอะแล้วเราก็คลุกเคล้าเนาะ เป็นการทำบ้าบิ่นที่บ้าบิ่นมากว่ามะพร้าวเยอะมากหลังจากที่เราผสมเข้ากันได้ดีแล้วเราจะพักแป้งสักสิบนาทีนะครับให้เนื้อแป้งของแป้งข้าวเหนียวมันดูดความชื้นให้บวมเต็มที่นะครับก่อนที่จะเอาลงกระทะทอดนั่นเองถึงเวลาแล้วนะครับตอนนี้พร้อมที่จะทำขนมบ้าบิ่นแล้วนะฮะถ้าใครไม่มีกระทะไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็ให้ใช้กระทะแบบนอนสติ๊กได้นะแต่ว่าควบคุมอุณหภูมิอย่าให้ร้อนจนเกินไปนะครับต้องระวังนิดนึงนะผมจะลงทีละคำนะเอาคำเล็กๆน่ารักนะเหมือนร้านอ่ะนะนี่อย่างนี้อย่างนี้ เพื่อนๆที่ดูแล้วนะครับ ช่วยสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรามีคอนเทนต์ดีๆให้ติดตามเลยนะฮะ เว็บไซต์ krua dot co นะครับ เข้าไปได้เลย Facebook YouTube Instagram นะฮะ มีข้อมูลเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญเรามีน้องใหม่แล้ว krua dot co Podcast นะครับ เข้าไปติดตามด้วยนะฮะ ตอนนี้ทำบ้าบิ่นก็ระวังอย่าให้ไหม้นะฮะ หอม อืม ดี นุ่มหนึบ เคี้ยวเจอมะพร้าว ความหอมของงา ครบ อืม อร่อย เฮ้ย ไปเดินไปทำนะ ดีมาก สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำบ้างนะครับ เข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่เว็บไซต์ krua dot co นะครับ เราบอกวัตถุดิบส่วนผสมปริมาณละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าสูตรนี้นี่เคี้ยวมันรสชาติหวานกำลังดีไม่หวานจัดนะครับ เนื้อมะพร้าวนี่เรียกว่าจัดเต็มเลยนะฮะ อย่าลืมว่าผมทำบ้าบิ่นได้นะครับ คุณก็ทำได้เช่นกัน Cook it yourself นะครับ